มองมาปัญญาเกตเด้อคุณพ่อสุวรรณแกนสมบัติอยู่อำเภอนาเชือก และก็คุณพี่สำรวยชัยศรีจันทร์และก็คุณแม่พุละคุณพ่อท่องสุขทาวิชัยบ้านแพงอำเภอโกสุมพิสัย พี่บัวผันดาวขนองพี่สุวรรณปากคมพี่สุวรรณบัวนาคล้วนแล้วแต่เป็นผู้ซอยสู้ซอยอยู่ซอยทรง เป็นผู้เสริมเติมแต่งเพิ่นว่าศิษย์มีครูเหมือนกับงูมีพิษถ้าเป็นงูไม่มีพิษเรียกว่าศิษย์ไม่มีครูเพิ่นว่าคุณครูค่ะฟังเสียงจ่าเว้ากะมวนมวนหมู่เด็กชาลาดโลคุณครูได้นั่นสั่งสอน แม่นบ่นอคุณครูเอ้ยบ้านเมืองเฮาบ่เดือดร้อนตกต่ำเศรษฐกิจขอบคุณหลายๆเด้อแม่เด้อ มีเข็มกัดปักเสือเราไปแล้วเว้ยสิไปอยากอายอย่างละผู้งามปานนี่ แต่บ้านเมืองเฮาบ่เดือดร้อนตกต่ำเศรษฐกิจย้อนอาศัยหัวเขตกับเพิ่นครูสอนไว้คุณครูนี่เปรียบคือหยังเปรียบคือไฟดวงแก่งแยงทางบัดเจ้าย่างเป็นผู้สี่สองทางบัดย้ำยกย่างใหญ่ท่านกายได้กะไตตามเอาขอบคุณหลายๆเด้อคุณครูเด้อ อาจารย์กูเบิ้งผู้ทางข้างในเด้ออาจารย์กูเด้อ ผู้ใดดีใจผู้บ่ได้นาลาได้อยากอายสละบัดเนี่ย แล้วเพิ่นมาศีลบ่มีครูสีบ่หูทีมองไปหา พ่อเจ้าภาพที่เอาคันพ่อเจ้าภาพก็ต้องแจกให้เบิดทุกคนเด้อพ่อเด้อมาเด้อนักดนตรีอยู่ทางใดเนี่ย กำบักง้างนึงคันบ่พ่ออาจารย์กูเอามาใส่เด้อคันเราบ่พ่อนั่นมาลูกลามา มาสะกอนมาสะกอน เตียกขึ้น นะ อ้วนๆก็ใส่เงินใส่เบิดลูกเกินเต้ามาเอาผู้ใดบ่ท่านใดไปเอาผู้ใดได้แล้วอย่าไปอีก เบิดละติ ให้เบิดสุคนบ่ ได้เบิดสุคนน้ำเสียโกนี่มีเป็นถุงปุ๋ยพุ่น อีพ่อท่องดี พ่อท่องดีบุพผาตาเจ้าภาพไงที่พ่อโอ้ยแจกจ่ายถวายท่านมาแล้วก็ให้ได้ไหลมาไหลก็เก่าสุขภาพแข็งแรงเด้อพ่อ เอาคู่เบียร์เป็นหลานเขย ก็ย้อนมีเด็กน้อยมาถามตะกี้คู่เบียร์กระเป๋าให้แม่งบนี่ละห่างกันไปประมาณปีกว่าๆ <laughs> แม่นไผล่ะ โอ้เจ้าของเคียงนะ พูดเด้อสันเศร้าพูดเด้อ นั่งอัดอัน พูดน่ะนั่งอัดคลิปเสียงอยู่พุ่นไปให้สันเศร้าได้เด้อขันสั่นเสียงเคียงสิบ่ดังฟังสิบ่มวน นี่ล่ะเพิ่นมาศิษย์บ่มีครูสีบ่หูทีมองไปหา พ่อท้องดีเอ๋ยสุมปัญญาอยู่ทางใดบ่หันไปถึงพ่อไกลเป็นต่อว่าตาห่างคนเหมือนหมางไรคุณค่าอาจารย์กูเอ๋ยศิษย์บ่มีครูบาแก่ปัญหา บ่ได้ไปนอนให้ย้อนทุกโจ ม เพิ่นว่าครูบ่สอนเด็กน้อยลมครูบ่จมศิษย์บ่สุขครูบ่ปลูกศิษย์บ่ลูกสองเอ็นโลกากวงครูบ่ขวางทางให้เด็กน้อยไปบ่ถึงบอนครูบ่สั่งศิษย์สั่งวอนครูบ่สอนศิษย์บ่หูสมองโปได้เปลี่ยวพอยครูบ่ดึงศิษย์ดังพลอยคอยห่างจากความผิดครูสอนศิษย์พอนักทำหวังเพื่องามทวันเกียงเกิดมาเพียงศาสตร์เยาวชนฐานะคนเป็นครูสา อาจารย์กูเอ้ยว่าข่อยอยากมีน้องสาวเนี่ยข่อยอยากได้น้องเขยคู่ <laughs> มีอยู่มันหังเท่าก็เล่าหลายโพด <laughs> กะสาวลำดวนนั่นเด้บ่มีผัวแม่ บทบาทครูผู้ขอโทษเด้อบัดหาแต่เพิ่นมีเมีย เจ้าก็ได้พาข่อยเศร้าไปตัวตีบตัวแดน หยอกหยอก
ทั้งห้านี่กับท่านมีผัวมาเป็น
อันนั่งนี่เป็นแม่ไม้ได้พูดได้จากตายก็เลี้ยงมาที่นากระดานนะ
เย็นไปแล้วจักศพ
ผู้สอง โอ้ผู้เดียวผู้เดียวผู้เดียวตีนาง บ่ได้เว้าเล่นได้แม่ไม้ได้นี่ แต่ว่าธุรกิจมันหลายโพดอย่าเอาเถอะ
ผู้ใดอยากเป็นศพสอง
เทั้งฟาร์มงัวเทั้งโรงงานเหล้าเทั้งโรงงานถั่วงอก อย่าเอาเถอะธุรกิจหลายโอ้ยโจภาพเดี๋ยวขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อ
มาแม่มาแม่
มาแม่ลามาแม่บ่มีก็ได้จกได้ขันแตกมาบัดนี้
ยังถือขึ้นไปอยู่ดอกใบเศร้ากระได
แล้วแต่เจ้าเด้อคู่วุฒิพี่น้องเจ้าเด้อนี่ <laughs> แล้วแต่เจ้าสิพาทุกคนเฮ็ดจังใดบทบาทครูผู้สูงค่าพัฒนา จากหักแท้ดูแลเยี่ยงพ่อแม่ตน ลูกหลานเข้ามาเพิ่งสนใจอ่านศิลปะครูเมตตากุณาแพงเอาหักแห้งเข้ากุนเกลือผ้าขึ้นเหือสอนผ้ายำผ้าขึ้นเหือสอนผ้ายำข้ามนาทีอันกวางใหญ่หลายปีบอกวิธีง่ายเฮ็ดให้เห็นเป็นให้พ่อเขาพ้นบนทุกภัย พอท้องดีเอ้ยคุณคู่นี้สอนบาปบุญคุณโทษไว้ให้ถึงฟังแล้ววางเดินบั้นไปเชิญซาตายังเป็นห่วงหลังให้มาเยี่ยมพ่อแม่เทียมหัวใจแท้คู่เป็นแพ้บ่เศร้าลองสอนแล้วก็บ่ได้ว่างบ่ได้ทิมสืบข่าวถามหาบาบักนั่นได้เหตุงานไปน้ออีนี่ได้เหตุงานอย่างน้อ ถามข่าวหาลูกศิษย์ลูกหาแนวเป็นครูผู้ผ้าทองจนปองชนวนเปลี่ยนหน้ามาขอสอนเข้าเพิงเฮีย สาครทองยังซอยเอือบ่เหลือบาเวลาสอนชีวิตนอนบ่ทิ้งไว้ก็อย่าลืมครู่บาเข้าผู้สอนเฮาให้เฮียนหูกตัญญูบูชาเพิ่นไผลืมครูเพิ่นว่าบ่เจริญไผสรรเสริญอาชีพพุงสีเหลืองลงบ่เสื่อมคลายศิษย์บ่มีครูโนไฟคือเหือใหญ่บ่มีฝามีหลังคาแต่กันฝนแต่บ่ทนแดดลมต้านไผล่างผ่านคู่บาเข้าถือกำเผาให้มองมนอย่าเขียวเด้อที่เรียกว่าให้มาล้ำแค้นเด้อ ผู้ใดมาขอเพ่งสาวเหลี่ยบางหันเอาเข็มกัดข่อยขึ้นมาเด้อ ข่อยลง ไผ่ลืมคาขี้ลนอยู่กับคนกับบ่ไก่ไผ่กะเวนนั่นหางนี่ อาจารย์โกเอ๋ยคุณครูบาผู้สังสียอมมีเจตนาสูงควรบำรุงเข้ารบทำใจส่วนงามแห่งคู่ปันยกสกาวันท่ามือบ่ถือเศร้าเอาใจใส่กตัญญูเป็นเครื่องหมายสุขบ่หายจากผู้นั้นสำราญอย่างดังเลยไทยพญามองสองฟังไว้ให้เห็นคาศาสตร์ครูสอนความสาครที่ผ่านเขาไปสู่ เช่าปัญญาแกงสิทธิ์ควรแย่งแสดงหัวกตัญญูบูชาทานขอบคุณคุณครูสู่คุณครูเด้อสมัยตั้งแต่กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่อยู่ในเล้าพุ่นละท่านสั่นข่อยก็บ่ได้ขึ้นมาจับไม่จังสี่บ่อ่านหนังสือบ่ออกแม่นบ่ลืมครูผู้สอนอ่านเอาเสียงลำแทนดอกไม้ สมมา ไทย พ่อแม่ครูน้อยอย่าฟ้อนงามก็หมอลำลายหมอลำอย่ากายสมมา ไทย พ่อแม่ครู โอ้ยกินสร้อยห้างแล้วคือเสียงดีแต่ว่าน้อ ถือใจขนาดเลยอันผู้ไปสร้อยแซ่มาแล้วก็เอาบีเอาเพียมาพร้อมแต่ว่าข่อยกินก้อนข่อยบ่ได้กินสร้อยจุ บัดคู่วุดมานำคนได้กินสร้อยจุแสดงว่าโจกภาพลำเอียงนิดนิดเอาเงาบัดนี้กองพินซิงเพิ่นอยากฟ้อน
มันเป็นน้ำเสียน
เป็นน้ำเส้นบ่เฮ้ย ข่อยจำได้อยู่นี่แหละผู้นี่แหละว่าสิไปซอยจูมาพะนะอีนางนี่ว่าแก้วเพียเด้อว่าซั่นอีเจ้าของฟาร์มนี่ จานโวติ <laughs> กะบ่นวดตัดเสียตัดสาดอกก็สิยาวเท่านี้ล่ะตาฟ้อนรถ โอ้ยแสดงว่าแอวเล่ามาตรฐานขนาดเลย แม่มึงนี่โอ้ยกูสะออนแอวเด้หามึงเอ้ยกูจะเอื้อนผัวกูมาเบิ่งเอาทาเด้ คิวพินมึงคือดังคอยแต่มึงเฮ็ดแห้งๆในไปยัง มาเอาเสียงพินขึ้นในแม่เศร้าสัน ดังแห้งไป ม เอาเสียงพินขึ้น เอาฮะเนี่ยผู้ลำลำนี้ลำมีลายวาดลำลำนี้ลำมีลายวาดบาลำการปกก่อนเขาตัวบาลำยนแห่งดีบาดอะไรว่าจะนี่แขนใหม่กับใบไว้สาแนลำอะไรว่าแก่ครอบครองครอบครองอดังกองก่อนประพูดลำยอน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 มาย้อนละย้อนละเตยลำเลยบ่มีย้อนลำมาได้นอบาดจ่าตีนก่อนตีนก่อนละข้ออ่อนจงฟังลำดังลำสู่ลำสู่ลำกันตะฟังอะไรบาดนี้บัดนี้มาดีขึ้นเล่นเขาก่อนลำข่อยต่างหมู่บ่คือเขาไปก่อนมาลำเฮาต่างเขาบ่มียองก่อนลำน้องเดือกมาแล้วต่างก่อนลำน้องเดือกมาแล้วต่างลำนั่นแหละว่ากระจางคืนหน้าคืนหน้ามาลำซาแต่เว้นเดือกนาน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  เอาเบิ้งเอากันเด้อผัวไผเมียมันเด้อบัดนี้เด้อ โอ้ยกลุ่มเจ้าภาพมีแต่ผู้รอๆฮะนี่แม่ผู้บ่าวซ้ำน้อยแม่ ไปว่าลาไปเฮียนลำบ่ลูกไส้ เอาฮะนี่เด้อนั่นแหละตอนไหนแห้งเลยลำเด่นเสียแข็งแดงพ่อปากนิ่งว่าไฟไหลคนลุกห่านเถิงหัดเถิงกาเลือกแม่เจ้าเรียกเดือกตอนไหนแกมาลองเลงเสก่อนหมอลำมาฉลองในงานหมอลำมาฉลองในงานวันกันละไปตามภาษา มาพี่น้องจงมานาเชือกจงมาไม่หากับคอยมาพี่น้องจนมาบ้านน้องงูจงมาไม่หากับคอยอย่ามัวนั่งใจลอยอย่ามัวนั่งใจลอยมาฟังลำคอยสงบหน่อยมาลำนำคอยเป็นสาวหมอลำเจ้าเจ้านี่ละเป็นคนฟังลำหากว่าบ่ลำน้ำอีน้องอายจังเลยหากบ่ลำน้ำอีน้องอายจัง เลย โดเลฟาซอนลาซี โดเลลาฟาซอนลาซี ฟาซีฟาซีลาซอนโดโดเลมีโดเลมีฟาซอนลาลาซีเอาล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 าซีโดเลมีฟาซอนลาลาซีโดเลมีฟาซอนลาลาซี เอาฮะนี่มาจ๋าตามเรื่องพาเด็กนั่งไอ้จ๋าตามเรื่องพาเด็กนั่งไอ้ละพังคิงอยากได้มาน้ำปูนโบเรนกระสอนแกสินมาได้จากกันนี้โซขีคิดกะหำฮอนวะดูโอ้กำปองไอ้หำเล่า เอาหาเจ้าจะออกมาท่านี่หมอแค้นข่อยบ่ท่านใส่ห่วงดิ ข่อยบ่เรียกลูกเฮียซอยเจ้าเด้อ
บ่เป็นหยังดอกฟงลงไปหันไปถึงเสียกันเปี้ยนพอดี
เอาบุญปวงไปบุญปวงสิฟ้าไปนั่งไงกับผาแดง เอาหานี่มาจากต่างเรื่องผาแดงนั่งไงกับพังขี้อยากได้ไปน้ำโพละบนเรนไปสองจานสีบาไรจากกันนี้โซกีคิดกับหำฮอนวะโลโอ้ห้องกำปองไอ้หามาเรือดักจากหน้าไปตามไรไอ้คำผาแดงเดิมแดงเดินเนียนาเนียนาเนียนาเด้ออยู่กับเมืองใหญ่ผาพงนุ่งนางสาวไอ้เพลงงามย่องเน่าในห้องกับเมืองกอบน้ำโพละมาโนเนี่ยเดียไปงามย่องปอกปันละกับพี่น้องนาละกำไฟเมืองกอมเจนกันเสียงแข็งไฟห่างบังเอาบุญสั่งเสียงไฟขังใหญ่มาไก่และไก่บุญเต้ากากันละกับ หาพวกนั่นคำไฟผาแดงเป็นไส้เส้งละบ่มีเมียสอนนอนเดียวรันนาววันคืนคำละมาโลไฟคำว่าขอมปวดแกงไฟละก็ผาบาดไทยตกแกงไฟหลวงมาร้อนบุญแข็งไฟม้วนพร้อมพวกละมาล้อมบันเล่งเค้คืนละสนุกเกคืนเกคืนก็มาเต้าหัวงานไปกลุ่มความบ้านป่าเบ้าผาแดงนำไฟมาหวมหลอนงานเจ้ามาเห็นเงาสาวงามแก้วไอ้ผาแดงจิตจากได้สิจ๋าแก้วแก้วดอมพวงพยอมหอมชื่นใจเอ่ย พวงพยอมหอมชื่นใจเอ้ยละบุละเก่าเราเคยสุดจะเลยลืมล่างจำพระจะมากจะได้ล่างลำดวนลืมจากบ้างไฟใหญ่ปางบุญคนม้วนมาคืนเชียงนางก้องเมืองเธอเจ้าเมืองหงแห่งกันละบะเข็นเสือสาละเมืองฟ้าหลวงบุญละไปของเอกตนเจ้าใหญ่เมืองขอมไฟหลวงสุกยังวันควรคุมเศร้าเมืองโหมเงาใจไล่ตางมาค่าอยู่กลางไฟขึ้นบ่ไหวของแก่นได้ไฟนอเสียงเหียนเมื่อบ่นอกะล่วงลมของเร็วของบาเท้าผาแดงพญานมไฟผาแดงแตกตุ่ม จากกำเท้า ว่าเตียลาง ไอ้นางเอ๋ยอันเนี้ยมือเนี่ยใส่บังเอาคอนทางแล้วต่ำลงบังไฟของผาแดงแตกกระจายทลายมัง เลือแห้งเด เลือแห้งใจมาหมายสางมาดอมนางโอ้ยแก้วไอ โอ้ยกะกำลังเกี่ยวอยู่นี่ดีเนาะ เสนาขามาหาตี ลาไฟ คอยเลยลืมก่อนรับพอใจก่อน แก้วไอ คือว่าสิให้20 บาท ไฟ ผ้าแดงแตกมัง เกี่ยวกันจังใด กวาดกันจังสี่ตี กวาดจังสี่บ่ เอาบ่ <laughs> ลาไฟเจ้าสิรับรองความปลอดภัยข่อยบ่ล่ะฮะนี่ ข่อยบ่เสียใจข่อยเด้เขาเป็นบ้าวเด้ข่อยเฒ่าแล้วเด้ ลาไฟ ผ้าแดงแตกมังจากกำสั่งน้องอีหยังเอ้ยผ้าแดงเอ้ย ผ้าแดงเอ้ยบัดยามมาไอ้ผ้าแดงได้ขี่สร้างคือสียางบัดยามเมื่อแต่น้องไอเหลือใจต้นตูโศกกระสันกินน้ำวายเดี๋ยวไก่ไก่เห็นปีไฟน้ำตาให้เหลือใจผาแดงอายยางกวมทงแม่ยิ่งกันสิให้ข้าบ่น้ำกันวันนี้แม่เมืองผาโพงไอ้ผาแดงบ่อยู่ไกลพันในไอ้สิยางไว้เนาะพี่น้องนางไอให้น้ำเท้าผาแดงเป็นทำนองกาฬสินธุ์พี่น้องพี่น้อง ลามาบัดนี้ก้าวถึงตะวันทำสาวทองคำแม่แก้วไอ ปุ่นบังไฟกันยังว่านั่งไอ